มาบอกดวงชาววันอังคารค่ะ 21-25 พฤศจิกายน 2566 หรือว่า 2023 5 วันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ พยากรณ์ดวงชะตาแบบภาพรวม อาจจะตรงสำหรับบางคนนะคะ 21 พฤศจิกายน คุณได้ไพ่3ไม้เท้า โครงการโปรเจกต์ไอเดียใหม่ๆ เกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังวางแผนโครงการใหม่ๆ งานใหม่ๆ ที่จะทำในเร็วๆนี้นะคะ ถ้าสิ่งที่คุณทำตอนนี้สำเร็จ คุณจะทำต่อไปเรื่อยๆ ไม่หยุด เรียกว่าใจของคุณฮึกเหิมมากค่ะ ที่ผ่านมาก็ทำอะไรตั้งหลายอย่าง ประสบความสำเร็จส่วนมากนะคะ แล้วคุณก็มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ว่าสิ่งที่คุณจะทำต่อไปนี้ย่อมดีในอนาคต เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยของชาววันอังคาร 22 พฤศจิกายน ยังมีความมุ่งมั่นตั้งใจไม่เลิกค่ะ คุณได้ไพ่ราชาไม้เท้า ผู้มีประสบการณ์ ผู้มีความเก่ง มีความกล้าหาญ แล้วก็ได้ตำแหน่งงาน ใครๆที่รู้จักคุณ เขาจะบอกว่าคุณน่ะเก่ง ทำอะไรก็สำเร็จนะคะ นี่คือตำแหน่งงานที่มีคุณค่า แล้วก็เหมาะกับชาววันอังคารในวันนี้ค่ะ คุณทำงานได้ออกมาแบบดีเยี่ยมนะคะ ระดับราชา เรียกว่าเป็นที่ยอมรับ งานใดที่คุณทำ กิจการใดหรือตำแหน่งใดหน้าที่ใด คุณทำได้ดีมากๆค่ะ ชาววันอังคาร 23 พฤศจิกายน คุณได้ไพ่แปดไม้เท้านะคะ มีการขยับขยายธุรกิจของคุณ เรียกว่าเจริญก้าวหน้าเป็นลำดับขั้น รายได้ก็เพิ่มมากขึ้น การงานไม่มีหยุดเลยนะคะ ถ้าคนทำงานประจำก็เรียกว่าได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง คนทำมาค้าขายก็ขยับขยายไปในทางที่ดี แล้วคุณก็มีพลังใจ มีกำลังใจ มีพละกำลังทั้งร่างกายแล้วก็สมองแล้วก็จิตใจ เรียกว่าแข็งแรงมากๆค่ะ ลุยต่อไปค่ะ เพราะว่าความสำเร็จเป็นที่ประจักษ์แก่ชาววันอังคารนะคะ 24 พฤศจิกายน คุณได้ไพ่สังฆราชค่ะ คุณคือลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ไม่ว่าคุณจะนับถือสิ่งไหน เชื่อในสิ่งใด ขอพรอะไร ขอให้คุณรู้นะ ว่าสิ่งนั้นปกป้องคุ้มครองคุณค่ะ เรียกว่า คุณมีความสำเร็จทั้งทางโลกและก็ทางธรรม มีการตื่นรู้ เชื่อมั่นในความดี ทำดีได้ดี คุณมีครูบาอาจารย์ที่ดี มีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นแบบอย่างที่ดี ที่คุณรักและก็นับถือ มีคนให้การสนับสนุนคุณ คุณเป็นคนที่มีความรู้ดี เรียนรู้ทุกอย่างต้องเรียนรู้แบบถ้าเป็นทางโลก คุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้ว คุณจะต้องรู้ให้ถึงที่สุดอย่างนี้นะคะ ด้านทางธรรมก็พยายามปฏิบัติธรรมให้ถึงแก่น นี่คือลักษณะของคุณ ถ้าดวงโดยภาพรวมหมายถึงวันนี้ คุณน่ะมีความดี ทำให้ประสบความสำเร็จ เรียกว่าคุณใช้ความดีในการประกอบธุรกิจการงาน การดำรงตน การใช้ชีวิตต่างๆ เป็นคนดีทั้งจิตใจแล้วก็การกระทำ ชีวิตก็เลยสงบร่มเย็น แล้วก็เป็นสุข มั่นคงมั่งคั่งไม่เดือดร้อนนะคะ ไพ่องค์สังฆราชนี่ดีมากๆค่ะ ยังตามมาด้วยเดอะซันค่ะ 25 พฤศจิกายน ชาววันอังคาร เดอะซัน พลังงานด้านบวกค่ะ จิตใจร่างกายความสุข วันนี้เป็นวันดีๆของคุณจริงๆค่ะ คุณจะมีข่าวดี มีโชคลาภ มีความสำเร็จ มีความสุข ด้านครอบครัว คนที่มีครอบครัว คนโสดก็จะพบรักดีๆค่ะ คนโสดจะเจอคนสวยรวยหล่อเก่งดีนะคะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆสำหรับชาววันอังคาร โชคลาภก็จะมีมานะคะ จิตใจก็เบิกบาน เรียกว่าพลังงานดีๆตลอดทั้งวันค่ะ แม่หมอนำมาบอกทุกๆคนนะคะ ขอให้ชาววันอังคารจงมีพลังงานที่ดีๆตลอด 5 วันนี้แล้วก็ตลอดไปนะคะ แม่หมอเป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอเป็นหนึ่งกำลังใจในการใช้ชีวิต หมอดูไพ่ยิปซีการทำนาย เป็นเพียงแสงสว่างบอกทางนะคะ การจะทำอะไรเป็นการตัดสินใจของคุณ 100% ค่ะ ขอขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้แม่หมอ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติชมมา แม่หมอขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณช่อง YouTube ด้วย สวัสดีค่ะ พบกันใหม่นะคะ